เฮ้ย เอ้าไม่ได้เฉย <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition นะครับ ตอนนี้ไม่ทัน เรามาตกปลานะครับบนหลังม้า ด้วยเบ็ดโคตรเทพของเรานะฮะ ฮัลโหล เฮ้ย นี่เบ็ดเทพนะเฮ้ย อ้าวมาละมาแล้วโอ้ปลาปลากระเป้านะฮะ โอ้ยม้าตกน้ำ <laughs> โทษทีม้าขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นไป ต้องดันตูดนะฮะแม่ไปนะเดี๋ยวม้าไปเก็บก่อนนะฮะ ก็ตัวนี้เป็นม้าตัวใหม่นะครับหลังจากที่ไปตกปลาแล้วก็ได้ saddle แล้วก็ไปเอาม้าใหม่มานะครับหัวใจโคตรเยอะนะฮะเขาบอกว่าหัวใจน้อยเนี่ยจะวิ่งเร็วนะฮะแต่ว่าผมชอบหัวใจเยอะนะฮะไม่ชอบหัวใจน้อยนะฮะ โอเคลงไปลูกโอเคเอาไม่ใช่ตกปลานะฮะเดี๋ยวนะ นะผิดโอเคนะ อยู่ดีๆนะอย่าหนีไปไหนนะฮะตอนนี้ผม ม้าหายล้อมคอกนะฮะตอนแรกนี่ไม่ได้ล้อมคอก <laughs> ม้าหายนะครับ อ่ะนะตอนนี้เราเวล 45 นะฮะจากการไปปั๊มเลเวลอย่างบ้าคลั่งนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูฟาร์มซอมบี้นะฮะที่เรา ทำกันอย่างตั้งใจนะฮะผม ก็พัฒนาไปเยอะนะฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ เริ่มสวยนะฮะเริ่มสวยแล้วนะฮะ โอ้โห ฮันนะ โอ้โห <laughs> โคตรลงทุนทำนะฮะเนี่ยทำพื้นใหม่ด้วยนะเพื่อความสวยงามนะครับผม โอ้กระตุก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 นะฮะ ซึ่งก็เนี่ยครับ ซอมบี้เยอะเหมือนเดิมอย่างที่เคยนะฮะซึ่งมันจะมาเรื่อยๆแบบประมาณแบบ3วิมาตัวหนึ่งฮะประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งนาทีหนึ่งก็มาประมาณ20ตัว นะครับแบบปั๊มกันเนี่ยนะโอ้โห นะฮะ มาเรื่อยๆฮะจริงๆฮะตอนนี้ผมก็ตกแต่งนะครับเพื่อความสวยงามอร่ามแต่แลตะลึงนะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับ ตรงนี้เราทำเป็นทางเดินนะฮะเพื่อไปชมนวัตกรรม <laughs> เรียกว่านวัตกรรมนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะโอ้ยกระตุกนะค้างโอ้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำลูกกรงนะฮะเรียกว่าเป็นลูกกรงกันเลยทีเดียวนะฮะแบบ มีเหล็กไหมเนี่ยเดี๋ยวไปทำเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวทำลูกกรง <laughs> โคตรโหดนะฮะทำลูกกรง ทำลูกกรงมาฮะไหนเอ่ยนี่ครับผม iron อ๋อไม่ใช่ iron bar นะไม่ใช่ iron boot <laughs> เมื่อกี้ทำรองเท้ามา แล้วก็เอาลูกกรงไปแปะนะครับเพื่อความ สวยงามหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่อยากทำนะฮะโอ้กระตุกนะฮะ เนี่ยฮะใส่ลูกกรงเข้าไปเพื่อความโหดร้ายนะฮะทารุณนะทารุณกรรมซอมบี้นะครับ นะตอนนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็น ศูนย์วิจัยซอมบี้นะครับผมเป็นซอมบี้แลบเนาะนะโคตรเท่นะแต่ว่า ก็นั่นแหละยังต้องตกแต่งอีกเยอะอยู่นะฮะ เนาะอย่างที่เห็นเลยนะฮะ เนาะ ช่างสวยงามอร่ามแต้และตะลึงเหลือเกินนะครับผม นะก็มาตีเก็บเลเวลกันได้เรื่อยๆนะฮะมา AFK นี่แบบ ผมเคย AFK จนค้างอะฮะ <laughs> คือซอมบี้มันเยอะเกินจนค้างเลยนะฮะโอ้โห นะฮะก็ นั่นแหละครับสำหรับคนที่ต้องการจะปั๊มเลเวลก็มาปั๊มตรงนี้นะฮะ บอกใครวะเนี่ย นะส่วนทางนี้ก็โอ้ยกระตุกนะฮะเป็นอะไรไม่รู้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะฮะซึ่งมันอัปเดตไปประมาณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะแต่ผมยังไม่อัพเลย <laughs> ขี้เกียจอัพนะฮะโอ้ยโอ้ยค้างค้างค้าง ก็อัปเดตแล้วผมว่ามันอาจจะลื่นขึ้นนะแต่โอ้นั่นนั่นนั่นนะแต่ผมก็ยังไม่อัพนะฮะยังมีโปรแกรมที่ไม่ได้อัพประมาณ10กว่าโปรแกรมนะฮะที่ค้างไว้อยู่นะครับ โอ้ มืดค่ำแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเอาเลเวล45ไป enchant ผมอยากได้ pickaxe fortune อะอยากได้ fortune มากเลย นะฮะ เพชร <laughs> เพชรเลยอยู่เม็ดเดียวนะฮะ โคตร อนาถนะครับผม เนาะอยากได้ pickaxe fortune นะจะได้ไปขุดเพชรดีๆนะเดี๋ยวลองเอา pickaxe เหล็ก <laughs> เอา pickaxe เหล็กเป็น enchant ดูดิเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะฮะ ฮัลโหลใส่ไปเข้าไปปั๊บนะฮะ unbreak นะฮะไม่มี fortune อะไรให้เราเลยนะฮะ โอเคงั้นไม่เป็นไรฮะเราก็ enchant พวก สมุดหนังสือนะครับที่เรามี นะฮะเผื่อมันจะมี fortune นะฮะ ใส่เข้าไปฮะ Smite ฮะ Smite Depth Strider เอาก็ได้นะฮะเอาก็ได้ <laughs> ไม่มีทางเลือกแล้วฮะ เนี่ยมาดูเดี๋ยวค่อยดูครับว่ามันมีออฟอะไรเสริมหรือเปล่านะฮะ Protection 4 นะครับ โอ้ถือว่าแจ่มเลยนะฮะ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ใส่ชุดเกราะนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องไปหา diamond นะฮะ ปึ๊บ Fire Aspect นะฮะเอาไว้ใส่ดาบ ซึ่งตอนนี้ดาบผมหายนะฮะดาบ อันโหดของผมนะฮะหายนะฮะ พอตายแล้วก็ของตก แล้วก็ของหาย โคตรงง <laughs> ดาบหาย Fire Aspect นะฮะก็ดีฮะเดี๋ยวเผื่อไปใส่ดาบนะฮะ อ่ะจัดไปนะฮะ แล้วก็ Protection 3 นะฮะ จะดีเลยนะฮะไหนลองเอา pickaxe มาดิ Silk Touch นะครับ Silk Touch ก็คือจะเป็น ขุดอะไรได้อย่างนั้นนะฮะ ขุดอะไรได้อย่างนั้น ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะฮะ เอาเป็นว่า Protection 3อ่ะจะดีเหรอ เอาก็ได้นะฮะเรา enchant โง่ๆนะครับเพราะว่าเลเวลเราเยอะนะฮะLooting นะฮะโอ้ใช้ได้ฮะอันนี้ สำหรับการฟาร์มนะครับผม อ๋อ รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะฮะ <laughs> สมุดหมด ดูดิมันมีออฟเสริมอะไรโห ให้อันเดียวเพียวๆเลยนะฮะ ป๊าบ โอ้มี flame มาแถมอันนึงนะฮะก็คือสามารถใส่กับธนูได้นะครับผม แล้วก็ <laughs> อันเดียวเพียวๆเลยนะฮะ อันนี้ก็อันเดียวเพียวๆเลย อันนี้ก็ <laughs> เฮ้ยทำไมเรามันซวยอย่างนี้วะเนี่ยปกติมันต้องได้แบบดีๆไม่ใช่เหรอ Unbreak นะฮะ โอ้โห อยากได้ fortune ขอ fortune สิได้บอ ไม่ได้ฮะ fortune ไม่ได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะผมไปเอาสมุดมาเพิ่มก่อนนะฮะ ยังมีไหมเนี่ย ไม่มีแล้วใช่ไหม อันนี้ก็โอ้โห ออฟโคตรเยอะนะฮะบางอันก็เยอะเยอะนะบางอันก็ <laughs> ให้อันเดียวเพียวๆเลยนะฮะ สมุดหนังสือนะ <laughs> เหลืออยู่เล่มเดียวนะฮะมีพวกหนังทรงหนังสัตว์มีอยู่4อันนะฮะ เดี๋ยวค่อยเอาไปทำสมุดเพิ่มนะครับผมแล้วก็ มีอยู่นะฮะสำหรับ sugar cane นะฮะ เอามาแปรรูปเป็นกระดาษ paper นะครับ1 2 3 4โอเคนะฮะแล้วก็ เก็บไว้เหมือนเดิมนะฮะ นะโอเคเดี๋ยวเราเอาไป enchant ต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเลเวล30นะฮะ Fortune Protection อีกแล้ว โอ้ Feather Falling โอ้โห อันนี้เยอะนะเนี่ย Feather Falling 3 กันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าเลเวล30 มันจะดีกว่าปะ เอาเหลือ2เฮ้ยเรามีไอ้นี่อีกไหม เดี๋ยวนะ <laughs> มันเราไม่มีไอ้นี่นะ เขาเรียกนี่ฮะ Lapis Lazuli นะครับผม นะฮะก็ใส่ protection อะไรดีวะหรือว่า feather ดิ feather falling หรือว่า protection เอา feather falling เอา protection ไปเลยแล้วกันนะฮะ feather เรามีแล้วปะ รู้สึกว่าเราจะมีบราวนะครับ อ่ะ feather falling 4กันเลยทีเดียวนะเราจะมาทำไม3เพราะฉะนั้นเราก็เอา protection มาเพิ่มอีกอันหนึ่งก็แล้วกันนะ ใส่ lapis เข้าไป อย่า ขอมีเอฟเฟกต์มีออฟเสริมหน่อยนะ แบบ ฮึบ โอ้ my punch แล้วก็ infinity นะฮะ โอ้ใส่ธนูนี่แจ่มเลยนะครับ มีธนูป่ะ เดี๋ยวนะ เรามี ไม่มี <laughs> ไม่มีเลย เดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าจะมี รู้สึกแค่รู้สึกครับไม่มีฮะรู้สึกว่าจะมีแต่ไม่มีฮะ อันนี้คือ Luck of the Sea Infinity Lure Oh my goodness Oh my god เออนี่เอาไปทำเป็นอะไรดี ไม่ <laughs> รู้เหมือนกันนะฮะ เราไม่มี ใยแมงมุมครับ แต่ผมจำได้ว่าผมมีแล้วผมเก็บไว้ข้างล่างหรือเปล่าโอ้ยกระตุก นะฮะค้างกันเลยทีเดียว นะครับก็ต้องขออภัยในความค้างด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตละ <laughs> เวอร์ชันนี้มันค้างเหลือเกินนะครับเล่นไปแล้ว กึกนะครับ หลายๆคนก็อาจจะรำคาญนะฮะผมก็รำคาญเหมือนกันนะฮะ โอ้โห ผมจำได้ ผมมี ฮันเนาะไม่มีเลยฮะ โอ้เช็ดมัน อึ๊บไม่มีฮะมีแต่หิน ฮึบไม่มีเลยฮะ ใยแมงมุมไม่มีเลย โอ้ my god ไม่มีจริงๆฮะ โอ้โห เสียดายจัง นะตอนเรามี lapis แล้วก็ emerald นะครับ เยอะนะเยอะ แล้ว <laughs> ก็เพชรเนี่ยผมอยากได้ fortune แล้วค่อยขุดนะฮะเดี๋ยวมันไม่คุ้มนะฮะเพราะมันหายากนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดหน่อยนะฮะประมาณ3เม็ดมั้ง3เม็ดโอ้ยกระตุกกระตุก นายค้างเหลือเกินนะครับผม เนี่ยมันอยู่ไม่ห่างกันเนาะ แต่ผมก็เจออีกเม็ดหนึ่งนะฮะตรงข้างล่างเนี่ยตรงชั้นนี้เลยนะฮะไปเจออีกเม็ดหนึ่งที่เห็นข้างบนนั่นแหละฮะเพราะว่าผมใช้จนหมดแล้วนะฮะ เอ้ยไม่มีอันนี้เลยเว้ย ไม่มีใยแมงมุมเลย ไม่มีจริงๆฮะ เสียดายจังนะ ตอนนี้ก็จะเช้าแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนนะฮะยังไม่กลับภูเก็ตนะครับก็คลิปอาจจะอัปโหลดช้านิดนึงนะฮะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะฮะโอ้ทิศตะวันตกฝั่งนี้ นะฮะฝั่งนี้ตะวันตก ฝั่งนู้นตะวันออกนะครับ ไม่มีจริงเหรอ เฮ้ย ล้อเล่นเปล่า ล้อเล่นเปล่า ไม่มีจริงดิ เฮ้ย เป็นไปได้จังไหน ใหญ่แมงมุมไม่มีเลย โอ้แมงมุมก็ไม่ค่อยเกิดด้วยนะไบโอมนี้ผมไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ คือ ไม่เจอแมงมุมฮะไม่ค่อยเจอฮะเจอแต่ creeper เนี่ยเดี๋ยวเราไปลองล่าแมงมุมให้ดูฮะมันมีน้อยจริงๆฮะปกติมันจะเกิดเยอะมากนะ แต่เราไม่มีดาบนะเดี๋ยวขอ เดี๋ยวเก็บของก่อน emerald นะครับ มีอะไรให้เก็บอีก ไม่มีแล้วนะฮะ ทำดาบ diamond นะครับ เอาไป enchant หน่อยดินะฮะ enchant สักหน่อยฮะเพื่อชีวิตที่ดีฮะมีเลเวลก็ enchant เล่นๆไปฮะ ไม่มีเลยทำ โอเค เฮ้ย ใส่ดาบเข้าไปฮะ smite โอ้โหนะฮะ ปาบปาบนะครับได้แค่เวลนี้ฮะ unbreak พังยากแค่นั้นเหรอ โอ้ แล้วถ้า pickaxe อะ Unbreak นะครับเหมือนกันเลย Unbreak 1ด้วยนะประเด็น โอ้โหโคตรไม่คุ้มนะฮะ เอา pickaxe มาด้วยอ่ะโอเคเอา pickaxe ก่อนนะครับเผื่อดาบมันจะได้ sharpness โอ้ Unbreak 3นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เอาอันนี้แล้วกันเนาะฮะ เนาะฮะเนาะฮะคืออะไรนะฮะ อันเดียวเพียวๆเลยนะฮะ ไม่มีออฟเสริมอะไรสักอย่างนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเอาไปตี้แมงมุมนะฮะ ตี้แมงมุมให้ตายเลย แมงมุมขยุ่ม หัวใจ โอ้ยกระตุก <laughs> เนี่ยผม ลืมไปแถวบ้านเราปักท็อตเยอะนี่วะ ถ้ามันจะเกิดเนี่ยมันจะเกิดฝั่งนี้นะฮะฝั่งที่เราไม่ค่อยมีธงมีท็อตอะไรต่างๆนะฮะสวัสดีหมูโอ้ยกระตุกแหลกเหลือเกิน ฝั่งนี้ฮะ มันควรจะมี แมงมุม สักตัวหนึ่งนะฮะ ต้องขออภัยในเสียงลมนะฮะ เพราะว่าที่ศาลลมค่อนข้างจะมีนะฮะ โอ้ยกระตุกนะฮะ เนี่ยมันมีแต่ซอมบี้ แมงมุมไปได้ ผมต้องพยายามเพ่งดูนะฮะ ไม่มีแมงมุมครับ มันหาค่อนข้างยากครับใน <laughs> ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ หายากครับหายากมากแมงมุมเนี่ย หาโคตรยากเลย โอ้ยกระตุกนะฮะ โอ้ถ้าใครไปเจอแมงมุมนี่ก็มาบอกกันด้วย spawn แมงมุมเนี่ย ใน map นี้นะคนที่โหลด map ไปนะฮะ เอามาบอกกันด้วยนะเพราะว่าจะได้เป็นประโยชน์นะฮะแก่ส่วนรวม เพราะว่าโอ้นี่ไง อู้ตกใจเบิร์ดเลยเฮ้ย ฮีฮีฮีโอ โยโอติดพิษด้วยเอ้า ติดพิษได้ไงวะ มันเป็นแมงมุมธรรมดาเอ้าเราไม่ให้อันนี้กูด้วยนะ <laughs> ไม่ให้ยายแมงมุมด้วย เสียใจจัง นะฮะแล้วเลเวลไม่เข้าฮะความแหลก The lag is real ลองมาดูฝั่งทางนี้นะฮะจะมีหรือเปล่า มีแมงมุมสักตัวบ่ ฮัลโหล ไม่มีนะฮะหายากครับหายากแบบนี้แมงมุมหายากยากนะฮะไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน นะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอ้ฝั่งนี้ผมยังไม่เคยมาเนี่ย โอ้เล่นมาตั้งนานนะเนี่ยยังไม่เคยมา โอ้นะฮะ โอ้ my goodness ลองมาสำรวจฝั่งนี้ดูดิ ฮึบจึ๊บ จึ๊บ ชึบจึ๊บจึ๊บ ฮัลโหล ฝั่งนู้นไม่รู้มีอะไรนะฮะ ไม่รู้มีอะไรหรือเปล่าผมเปิด render distance ดูสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรง render distance ปรับไปเป็น แหลก <laughs> 12 ช้างแล้วกันนะ ดูสิมันจะ generate ไปถึงไหนนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ มีแต่ความว่างเปล่า บ่มีหยังเลยนะฮะ แถมยังแหลกอีกด้วยนะ <laughs> ปรับ render เยอะมันก็จะแหลกนะครับ เพราะว่าเครื่องเรา ค่อนข้างกากนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะฮะ ตอนนี้ฟาร์มซอมบี้เราก็เสร็จประมาณสัก 99.9999% แล้วนะครับ ก็โอ้ lag เดี๋ยวปรับอันนี้กันปรับ render กลับก่อน <laughs> lag เหลือเกินนะฮะไม่ไหว นะเดี๋ยวต้องไปอัปเดตตัวเกมนะฮะมัน lag ซะเหลือเกินนะครับ ปรับมาเป็นที่6 chunk พอนะฮะ นะครับ6 chunk ก็พอแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะมาอัปเดตข่าวสารให้ดูนะครับ ก็ช่วงนี้คงไม่ค่อยได้อัพคลิปไม่ค่อยได้อัดคลิปให้ดูนะครับเพราะว่ายังอยู่ที่อุบลนะฮะก็ไม่ค่อยมีเวลาทำ นะฮะต้องช่วยงานพ่อแม่นะฮะ ก็ โอ้ ค้างประมาณนี้แล้วกันนะฮะ พื้นที่ไม่เพียงพอนะฮะใจเย็นๆครับใจเย็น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  โอ้ยค้างนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ค้างซะเหลือเกิน